อันเรื่องความฟุ้งซ่าน มันเป็นนิวรณ์ในทางธรรมะ ถึงทางโลกก็เป็นเหมือนกัน ฟุ้งซ่านก็คือว่า เพราะมันต้องใส่ฟุ้งด้วยซ่านด้วยไอ้ฟุ้งเฉยๆนะมันพูดภาษา บ้าน ว่าฟุ้ง ฟุ้งซ่าน เดือดดาล ทะยาน ดิ้นรน มันหลายอย่างหลายอย่างนิวรณ์ตัวที่สี่ อุทธัจจะกุกุจจะ การทางโลกและทางธรรมนี่ ทางหยาบหยาบก็เป็นโลกเมื่อละเอียดขึ้นก็เป็นธรรม คือว่าการฟุ้งนี่หมายความว่า มันเช่นว่ามีงานมากอย่าง ไอ้นั่นก็ต้องทำไอ้นี่ก็ต้องทำ ล้วนแต่รีบด่วนทั้งนั้น ไม่รู้จะทำให้เสร็จอย่างไร ก็เลยตึงตังโครมคราม ดิบยนนั่นยนนี่เอาละนั่นนั่นฟุ้งซ่าน จะทำ ลองดูใต้ มาคงจัดเจ้าทำอะไรโยนทิ้งนอนไปเลย ไปนอนได้ไปเที่ยวด้วย นั่นก็ยากทางโลก ทำไม่ไหว ไม่รู้ทำอะไร ทำไม่ทันทำไม่ไหวก็อย่าทำดีกว่า ถ้าได้ไอ้ฟุ้งทางธรรมเนี่ย ที่มันฟุ้งเนี่ยเราละ กามคุณห้าอยู่ รูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะ เรื่องความรักความใคร่ความโกรธความเกลียดความอิจฉา ที่มันเกิดขึ้นที่จิตของเรา อาการที่มันเกิด มันเหมือนกับ น้ำเดือด มันขึ้นผุดๆที่ใจของเรา เรื่องนั้นเรื่องนี้ ดับไม่ทัน เดี๋ยวเรื่องนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้จะไปกระทบกระเทือน จากผู้อื่นมา เขาแคบเอามาคิดเอามานึกในด้านมันว่าพูดจาไม่งามพูดจาไม่เพราะ พูดจา นะดูหมิ่นเราอะไรเหล่านี้แหละ พูดจาเหยียบย่ำเหยียบย้ำ หรือด่าทางอ้อมไป เขาเอามา คิด พอคิดแล้วไอ้สังขารมันก็ปรุง จะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้แก้ให้ได้ ไม่ใช่แก้เราแก้เขาให้ได้ หรือว่าแก้ให้เจ็บให้แสบ ให้ได้รับทุกข์นั่นแหละ มันฟุ้งเนี่ยเมื่อฟุ้งดีนะ มันไม่นอนนะ ทั้งคืนมันไม่นอน กลางวันก็ไม่นอน กลางคืนก็ไม่นอน อยู่ตรงนี้ก็อยู่ไม่ได้ ยังเดินไปโน่น เดิน ข้าหมูก็ไม่ได้ พูดจาอะไรมาขวางเขา มันไม่เป็นไปได้ ตามที่ใจมันต้องการ เช่นบางทีเขาเห็นเราฟุ้งเขาเกิดพูดยั่วขึ้นมา พูดยิ้มยิ้มหรือพูดเยิงเยาะ โกรธ ก็ยิ่งคงหนักขึ้น หนี หนีไปตรงหนีไปตรงนั้นไปตรงนี้ เรียกว่านอนไม่หลับ <coughs> ที่เคยเห็นน่ะ จนกระทั่งว่ามันบ้านั่นแหละ ท่านถึงวิปลาส อย่างที่เคยเล่าไว้ก่อนว่า ครูเป็นพระอรหันต์แล้วครูเป็นพระอรหันต์แล้วทั้งคืนตั้งแต่หัวค่ำจนรุ่ง นั่นแหละคงศาสตร์ มันขึ้นที่จิต แล้วคนบางคนปฏิบัติธรรมนี่ ที่พบมา มีอยู่คนหนึ่ง ปฏิบัติหลายปีเป็นจ่า จ่าหน้าขาด <coughs> แล้วมาบวชที่นี่ ตอนมาบวชนะฟุ้งแล้ว คือ <coughs> หลวงพ่อก็เตือนว่าเอ๊ะมันปฏิบัติยังไงอะมาเห็นฟุ้งซ่านเลยหลายปีแล้ว ดำเนินตามแผนภูมิหรือเปล่ามันว่าทำตามนั้น แล้วก็เขาไม่ได้ว่าอะไร พออยู่ไม่กี่วัน สักเดือนสองเดือนได้ มาแล้ว กราบหลวงพ่อ ผมขอบวชอยู่กับหลวงพ่อ เบื่อ หน่ายโลกเต็มทีว่า บวชอยู่ตลอดชีวิต เขาบอกอย่าเพิ่งพูดเลยอันนี้ บวชก็บวชแล้วไม่ต้องบอกว่าอยู่ตลอดชีวิตเพราะเคยพบมามากแล้ว ไม่สำเร็จสักคนที่ว่าบวชตลอดชีวิต เลวไหลทั้งเพ ใครพูดขึ้นมาหลวงพ่อไม่เชื่อ ไม่เชื่อแล้วเนี่ย กินหัวงอกหัวไม่งอก ทั้งนั้น ไม่จริงทั้งนั้น กลับคำมาไม่กี่วันบางทีไม่เข้าพรรษาสึกแล้ว บวชอยู่ตลอดชีวิต เนี่ยอันนี้ก็ พอมันพ้นบวช บวชก็บวช จะบวชทันทีทันใดนะนั่นมาแล้วนั่น บอกเอออุปชาไม่ได้มนต์นี่มนต์ที่บวชยังไงล่ะ ให้มนต์อุปชาอะไรซะก่อนเรียนหนังสือได้แล้วเลย อ่า ก็ตอบไม่ได้ให้เรียนหนังสือบวช พอบวช ไม่กี่วันหลวงพ่อนั่งเห็นว่าโน่น ไปยืนอยู่ในป่าทางนี้ สวนวัดทางขุด พระออกนะ ไปยืนอยู่ในป่าอ่า ทางพระพ่อนะไอ้ได้ความแล้ว เดินมองยืนมองนั่นมองนี่อันนี้ถ้าเดือดร้อนแล้ว ปรุงแล้ว เขาเตือนบอกระวังนะฟุ้งซ่าน ไม่เป็นไรครับ สองสามวัน ลาสึก นั่น พอลาสึกบอกเอ๊ะไหนว่าอยู่ตลอดชีวิต มันผิดสัจจะนี่ว่า พูดกับหลวงพ่ออย่างนั้นได้หรือ ไม่กับหลวงพ่ออย่ามาเล่นกัน อย่าให้หลวงพ่อเป็นเพื่อนเล่นพูดเล่นๆไม่ได้ พูดอะไรต้องจริง ผมอยู่ไม่ได้ต้องสึก นั่นแหละ สึกก็สึก สึกพอสึกแล้วดีทางราชการนะเขา ยังไม่ แทงแท้ยังเป็นตำแหน่งไม่ สึกก็ไปกลับเข้าไปทำงานอีก แล้วย้าย ไปอยู่ สุราษฎร์ หนักขึ้น เพราะใครเตือนไม่ได้แล้วตอนนี้ เลยยิงตัวเองตาย นั่น ได้ผล นี่ แล้วก็ หลวงพ่อได้รู้หลังจากว่าทำไมมันถึงฟุ้ง มาจากตัณหาราคะ คือตัวนี้เป็นชายโสด คราวนี้ ไอเมียของเพื่อนเพื่อนฝูงฝูงกันนั่นแหละมันตัวดี ตัวเหตุสำคัญ ไอ้โน่นก็ชิงให้ฟรีๆโน่นชิงให้ฟรีๆยิงกัน บางทีก็จะหาผู้หญิงให้อะไรให้แต่ตัวเองด้วยนั่นแหละนั่น ตอนนี้ตัดสินใจไม่ถูกกัน เคยมาถามหลวงพ่อว่า การ ไปล่วงเกิน ผู้หญิงที่ เขาเลิกมาอยู่กับสามีเขาแล้ว อย่าขาดแล้วมันผิดศีลไหม บอยข้อกาเมไม่ผิดหรอก ถ้าเป็นความพอใจ พร้อมใจกัน แต่ถ้าเขามีเจ้าของเป็นลูกเป็นหลาน มันผิดแหละ เอาแล้วแย่มาแล้ว อันนี้ก็คอยขยายเรื่อยๆไป มันเลอะเทอะที่สุดที่ไหนพวกคำพอปฏิบัติเข้าไอ้คำที่ว่า หรือตัวเป็นผู้สงบเสงี่ยมไม่ค่อยพูดมาก มันก็ชอบมันก็รักแหละไอ้คน ไอ้พวกบ้าๆเนี่ย เรื่องนี่คือฟุ้งซ่าน ไอ้ฟุ้งซ่านเนี่ย มันยังไม่เกิดใช่ไหมพอมันเกิดขึ้นแล้วเรานั่งไม่ติดนะ อยากจะนั่งกรรมฐานเกสาโลมามันไม่ยอมเกสาโลมาไม่รู้เอาอะไรมา เอาอะไรมาไม่รู้ไม่เอา และมันเกลียดคนนั่นชังคนนี้ และโดยเฉพาะกับครูอาจารย์ไม่อยากมองหน้า ไม่อยากเข้าใกล้อยากหนีนั่นเป็นอย่างนั้นนั่นแหละฟุ้งซ่าน มันฟุ้งฝ่ายราคะอย่างหนึ่ง ฟุ้งฝ่ายโทสะอย่างหนึ่ง ฟุ้งฝ่ายโทสะมักมีเรื่องแหละ ฟุ้งฝ่ายราคะทนไม่ได้เลย จะไปบ้านหาหาเมียพักเดียว ฟุ้งฝ่ายราคะ เป็นอย่างนั้น ก็มี เป็นธรรมอันขั้นจิต ไม่ให้บรรลุความดี นิวรณ์ทั้งห้า ตามใจตัวไหนเป็นธรรมอันขั้นจิตทั้งสิ้น จากที่สงสัยตัวที่ห้า วิจิกิจฉา ก็เป็นธรรมอันขั้นจิต จากฟุ้งซ่านเดือดดาลก็เป็นธรรมอันขั้นจิต งงเหงาหอนนอนนั่งสับประงกก็มันทำอันขั้นจิต พยาบาทคือผูกโกรธผู้อื่นไว้ ก็เป็นธรรมอันขั้นจิต กามราคะกามตัณหานึกถึงแต่กาม มันก็เป็นธรรมอันกั้นจิต ไม่ให้บรรลุความดี คือไม่ให้เข้าไปพระนิพพานนั่นความหมายความดี เราจะปฏิบัติธรรมขึ้นสูง ก็ต้องผ่านธรรมที่มันฟุ้งซ่านอยู่ตรงบทนี้ อิทธิบาทสี่พละห้าสองบทนี้ ถ้าขึ้นถึงโพชฌงค์ได้แล้วมันก็ดับได้ ถึงฟุ้งยังไงมันก็ดับได้ ตรงนี้ถ้าใครอยู่ตรงนี้ดับไม่ได้ทีเดียว ถ้าไม่ขึ้นไปข้างบนเสีย หรือ ไม่ทำวิปัสสนาเสีย มี มีเหมือนกันลูกศิษย์ ที่เก่งๆแล้วที่เขา ออกไปเป็นเอกเทศห้ามไม่ฟังออก บอกอย่าไปก็จะไป บอกไม่เอาอย่าทำอย่างนั้นก็จะทำ ดื้อรั้นมาพร้อม อุปกิเลสตัวว่านอนสอนยากพร้อม ลบหลู่ดูหมิ่นพร้อม ดื้อกระด้าง ยกตนข่มท่านพร้อม นั่นแหละ นี่มาจาก ความฟุ้งซ่าน ความพยาบาท มันทางโลกเขาทุกอย่างที่บางครั้งที่ว่า มันกลุ้มใจไม่รู้เรื่องอะไร แล้วมันหงุดหงิดไปหมด มัน มันอยากจะไปไหนส่งๆไปนั่นนั่นแหละฟุ้งซ่าน แต่ว่าเหตุมันเกิดจากอะไร เราไม่รู้จักหามัน ว่าอะไรเป็นเหตุที่ทำให้เราฟุ้งอย่างนั้น เมื่อเราหาเหตุพบ ก็ดับที่เหตุนึง เช่นว่า เราขุ่นเคืองอยู่กับผู้หนึ่งผู้ใด ซึ่งเราเข้าใจว่าเขาโกรธเรา เราอาจจะไปว่าอะไรเขา เมื่อเราคล้องใจด้วยพวกนั้น เราก็ไปขออภัยเขาเสีย อภัยทาน ว่าเรารับผิด เรารับผิดขออภัยเขาเสีย มันก็ดับทันเองแก้ที่เหตุ กันบางครั้งที่เรา ไปโต้เถียงกับผู้หนึ่งผู้ใดแล้วเรากล่าวคำหยาบใส่เขา เขาก็โกรธ แล้วเมื่อเรากลับถึงที่เราแล้วเรานึกได้ไอ้เรากล่าวมากไปกล่าวคำหยาบ ไม่สมควร ควรไปขอโทษเขา การที่ยอมไปขอโทษเขานั่นแหละ ท่านเรียกว่า เป็นเป็นผู้มีความอ่อนโยน การที่เรา ไม่ไปขอโทษเขา หัวดื้อ คือว่าตัวเองเก่ง เราเก่งเราถูก เราไม่ผิดนั่นตัวมานะ การที่เกิดมานะได้เพราะทิฏฐิความเห็นผิด ว่าที่เรากระทำนั้นมันดี นั้นการเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม คือเป็นผู้ยอมทุกอย่าง รับฟังคำตำหนิของผู้อื่น ในสิ่งที่เราบกพร่องแต่เรามองไม่เห็น ก็ยินดีรับฟัง ไม่โต้เถียงขัดแย้ง ถ้าหากว่าเรา ไม่ได้เป็นไปตามที่เขาเข้าใจ เราก็บอกตามความเป็นจริง ว่าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น เราก็พูดตามความเป็นจริง คนเราเมื่อพูดความจริง คนที่มี ความดีเป็นผู้ดี รู้จักความจริง ยอมรู้จักความจริง เช่นคนเป็นผู้ที่เคยพูด มีสัจจะ เชื่อถือได้มีใครเชื่อถือทั้งสิ้น พูดคำคำใดแล้ว คำนั้นไม่ไม่มีไม่มีเปลี่ยนเป็นของจริง คราวนี้ เรามารู้ว่าผู้นี้เป็นผู้มีสัจจะ เขาพูดคำนี้ว่า สิ่งที่ ท่านเข้าใจนั้น ไม่ใช่เพราะไม่มีอย่างนั้น อธิบายก็ได้ว่า แต่ว่านั่นแหละเราเราดูว่าควร หรือไม่ควร บางที เขากำลังมีปฏิฆะความไม่พอใจอยู่ในจิต คือกิริยาอาการยังแสดงว่า ความโกรธมันกลุ่นๆ อยู่ เรานิ่งเสียดี นิ่งเสียดีกว่า เมื่อเห็นเขาสงบอารมณ์ดีแล้ว จึงไปกล่าวคำขอโทษเขาเสีย การที่เรารู้จักให้อภัยทาน ต่อทุกผู้ทุกคนต่อสัตว์ทั้งหลาย นั่นแหละ เป็นเมตตาที่สูงสุด คือเราไม่มีเวร ไม่ผูกเวรไม่มีเวรสร้างเวรสร้างกรรมกับผู้ใด สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราจงเป็นสุขคนสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย ถ้าเราอภัยมันก็ไม่มีเวรถ้าเราผูกไว้มันก็มีเวร แล้วสิ่งที่เราเก็บไว้ในใจของเรา มันล้วนแต่เป็นความหนักทั้งสิ้น ไอ้บ่าเราแบกของมันรู้สึกว่าหนัก ไอ้ใจที่มันรู้สึกว่าหนักคือมันแน่นในใจ ไอ้นั่นไอ้นี่มันเต็มไปหมดทุกอย่างมันอึดอัด เอาออกลำบาก ถ้า ถ้าอยู่บนบ่าบนไหล่เรา โยนทิ้งโครมก็ก็เบาไปแต่จิตใจนั้น ที่เก็บไว้ที่ใจต้องเอาออกด้วยปัญญา ว่านี่มันชั่วจะเก็บมันไว้ทำไม อย่าว่าแต่ชั่วที่พระเจ้าสอนแม้แต่สิ่งที่ดี ก็ไม่ให้ใจเก็บเอาไว้ เป็นการทำบุญทำทานต่างๆไม่ให้ผูกเอาไว้ ทำแล้วก็ปล่อย มีความภูมิใจ ในสิ่งที่ตนกระทำเท่านั้น ถ้าหากว่าไปผูกไปยึดเอาไว้เป็นอุปาทาน ก็สร้างโลกไว้สำหรับเกิดนั่นเอง อันเรา คือคำสรุปของการของผู้ปฏิบัตินั้น คือเป็นผู้ไม่เอาอะไรทั้งนั้นแหละ ทิ้งทั้งสิ้น ไม่ว่าอะไร แล้วเอ แล้วสบงจีวรไม่เอา ขณะที่อยู่ก็เอาที่บริโภค แต่ว่าไม่ได้ที่บริโภคไม่ใช่ว่านี่สวยนี่งามนี่ของกู เป็นว่า เรา ต้องมีเครื่องห่มปิดกายเพื่อกันความละอาย ได้ช่วย บรรเทาทุกขเวทนาความร้อนความเย็น ความหนาว เพื่อป้องกัน มดแมง <coughs> ยุงเลือดไหลไต่ตอม คิดอย่างนั้น อันนี้เป็นสิ่งอย่างนั้นที่เขียนที่เคยพูดสรุปหลายวันแล้ว เมื่อเรายังต้องการอะไรอยู่ มันก็จะไม่ได้อะไร เมื่อเราไม่มีเมื่อเราไม่ต้องการอะไรแล้ว มันก็จะได้อะไร